โอเคตกลงเลี้ยงปอมนะ ทุกคนเดี๋ยวจะมีคนเข้าไลน์นะ ตาดำนอนแล้วเหรอ อยากดูไหมเดี๋ยวให้ดู ตาดำนอนตายตาไม่หลับเหรอลูก หืม <laughs> แป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตแบบ หันกล้องก่อน <coughs> น้องหลับไวมากใช่ค่ะ <coughs> ตัวเท่านี้กำลัง <coughs> น่ารักเลยขอบคุณค่ะ หนุ่มๆคุยกันเสียงดังเขานู่นเขาอยู่นู่นค่ะอยู่นู่นทางบ้านปานเขากินนะคะ ลูกน้องดิฉันนะคะถ้าเป็นผู้ชายนะถ้าเป็นลูกน้องผู้ชายนะ ถ้าไม่เมาคือเงียบกิ๊บ ให้มีไป <laughs> ถ้าเมาแล้วเรียกไม่หยุด เดี๋ยวก็บอสบอส แต่ถ้าไม่เมานะไม่ถามไม่พูดนะเงียบกิ๊บ <laughs> แต่ถ้าเมาแล้วเอาละ พูดเรียกไม่หยุด กระสือมีจริงไหมไม่รู้ค่ะไม่เคยเจอ และไม่เชื่อด้วย ไม่เคยเจอแล้วก็ไม่เชื่อด้วย ไหนเนี่ยที่คนบอกจะเข้าไลฟ์เนี่ยเขาอยู่ไหนเนี่ยไม่เห็นส่งคำเชิญมาเลย แต่ถ้าเขาเมาเขาจะเรียก ก็บอสบอสเมื่อกี้เขาแซวฟอร์ดเขาบอก นางแซวเจ้าฟอร์ดบอก บอสขอยืมตัวน้องฟอร์ดหน่อย แอบส่องหนุ่มๆหน่อยอย่าไปส่องด้วยกันอยู่นู่นนี่เขากินแอลกอฮอล์กัน สมาคมคนกลัวเมีย
ไหนอะเน็ตบ่ดีเน็ตไม่ดีอ่ะ
ฮะ เป็นยังไงล่ะ
เน็ตมันบ่ดีอ่ะ
มันไหลว่าได้ตี
แม่มันเล่นบ่ได้
มันเป็นยังไงนี่มันมีแต่คนอยากเบิงเจ้าแหม
มาเดี๋ยวมาไลน์ในนี้ก็ได้
คุยแน่ คุยน้ำเล่าแน่
ว้าย
<laughs> คุยน้ำเล่าแน่โอ้ยเนี่ย หล่อจังเลยอ่ะ
สวัสดีทำไมหน้าเรียวจัง
ทำไมหล่อจังอ่ะ
เนี่ยมาไลน์กล้องนี้ไลน์หน้าเรียวมาก เลยหน้าหวานฉ่ำเลย
ผมก็ต้องเลียวบ้างปะล่ะเอาคุยไปคุยคนเดียวแล้วกัน <laughs> เอาฉันหลบ
เย่น้องฟอร์ดมาแล้วว่าจะไลฟ์แต่ว่าแบบมันขึ้นไลฟ์ไม่ได้
โอ้ดู มันขึ้นว่าไง
นี่
แต่
Wi-Fi มันแบบเชื่อม 5G ไม่ได้อ่ะ
เหรอ
มันไปขึ้นหนูกีดกันอ่ะ
ใส่รหัสยังอ่ะ
5G มันเล่นไม่ได้นะ
เป็นรหัสดิ
ไม่เดี๋ยวรอดูนะ
เข้า 2G ไปสิ
อ่ะลอง PARY เช
รหัสอะไรวะ
ไพรวัน VAN เหรอ
รหัสอะไรวะจำไม่ได้อะ แฮร์รี่หรือเปล่า
โอ้นี่จะมา P A I V A N 999
รอดูน้องฟอร์ดอย่ารอดูค่ะช่วยนางอันนี้ได้ช่วยกดตะกร้าด้วยจ้า
ไม่ได้อ่ะ กดไลค์เหรอ คลิก
เอาแล้วเธอไม่มีเน็ตเหรอ
ไม่ เน็ตหมดแล้ว
เติมเน็ตดิ
นี่ได้แล้วแต่ว่ามันเนี่ยมันไม่ขึ้นเห็นปะ
ไม่ใช่มันอยู่ไกลนู่นมันอยู่อันนู้นนู่น
นี่ นี่นี่นี่
นี่ไง
มันเล่นไม่ได้คอยดูนะ
มันขึ้นว่าอะไร
เห็นไหม
ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
ดูดิ
เป็นเพราะอะไรอ่ะ
เป็นเพราะเน็ตคุณแบบ เน็ตกาก
ใช่เหรอ
จริง ดูดิเนี่ย
ปกติ Wi-Fi มันไม่ค่อยมีปัญหานะ
นี่ เฮ้ย ตกใจหมดเลย
อะไรอ่ะโอ้
ผ้าขนหนู
ย หลอนตัวเอง
เนี่ยดูดิ
มีคนมาฟ้องว่าเธอเอารูปฉันไปลงใน TikTok เหรอ
ขอแล้ว
รูปอะไร
รูปขี่กระสือ
<laughs> ทุกวันนี้เธอคิดว่าฉันเป็นกระสือเหรอ
อ้าว พี่หมออ้ำส่งมาเขาก็เลยแบบโอ้ว้าวเหมือนเลยกระสืออะไรนะอุบลเหรออุดรอะไรนะ กระสือที่ไหนนะ
กระสือลพบุรี
เออกระสือลพบุรี กระสือลพบุรี
อืม
ซื้อซิมไงซื้อซิมไง
แล้วทำไมปล่อยให้โทรศัพท์ไม่มีเน็ตได้ไงงง
ไม่อยากมีอ่ะเพราะที่นี่มันมี
เพราะ
Wi-Fi เราไม่ได้ไปไหนเราไม่ควรสมัครให้มันเปลืองเงิน
เอ้าแล้วเวลาอยู่หออยู่อะไรก็ใช้
อยู่หอเราก็จะสมัครเป็นบางวัน
เออ
ประหยัด ไม่ได้เงินเยอะเนาะไหน FC สมัครให้หน่อยสิ
<laughs> ออน FC อีกแล้ว
หยอกเล่นหยอกเล่น นานๆทีจะสมัครเวลาเข้ามานี่คน1,100เลยนะ เห็นไหม
อืม อย่าจับคนเดียวสิมันต้องฟิลเตอร์
ไหนวันนี้จะขายให้ดูว่าจะขายยังไง
อ่ะขายยังไง
ทุกคน
อีฟอร์ดเร็ว
คือ เอาก็ขายอย่างนี้จริงๆไม่มีใครเห็นใจฉันเลย
อ่ะยังไงยังไงนะ
แล้วก็น้ำตาไหล
อีเลว
ร้องไห้แต่ถือของอย่างเงี้ย เวลาฉันเป็นอะไรอ่ะ ไม่มีใครเคยเห็นใจฉันเลย อ่ะทุกคนมากดตะกร้าเร็ว มากดตะกร้า
อีฟอร์ดมึงไปเลยกูขายคนเดียว ไม่ต้องมาช่วยขายไปเลยกูขายได้กูขายคนเดียวไปเลย
เอาก็จะขายของไงเนี่ย
ก็ขายแล้วร้องไห้ทำไม
มันคือวิธีการขาย
เราร้องไห้ทำไม
เปล่ามันแบบวิธีการขายแบบใหม่ไง
อ๋อ อ๋อเธอมองว่าที่ฉันร้องไห้เป็นคอนเทนต์เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อเธอมองว่าวันนั้นที่ฉันลงทุนร้องไห้คือมันเป็นคอนเทนต์เหรอเธอมองความรู้สึกฉันเป็นคอนเทนต์เหรอ
เปล่า ไม่ก็มันแบบนี้จริงๆอ่ะเห็นพี่แบบ
มันยังไงมันยังไง
ก็ไม่
อ่ามันยังไงอ่าไหนลองสิมันยังไงฉันยังไง
ไม่ได้ฟอร์ดร้องไม่ได้แบบอาบน้ำแล้ว
เหมือนเมื่อกี้อ่ะเหมือนเมื่อกี้อ่ะ
ฟอร์ดอาบน้ำแล้ว
ไม่มีใครอะไรนะ
ไม่มีใครเห็นใจฉันเลย
โอ้ย
อะไรนะ ว่าจะไม่ขำแล้วนะโอ้ย เขาหาไม่ไหว
ไปไป
เอามาช่วยขายนี่ไง <laughs> ถ้าวันนั้นพี่แบบน้ำพริกตาแดงด้วยอย่างเงี้ยแบบเออน่ารักเลยนะ
อืม ทำไมอ่ะ
น่ารักน่ารัก แล้วคือทำเหมือนมาก
ทำอะไรมาปอดเธอคิดว่ามันฉันเป็นคอนเทนต์เหรอวันนั้นอะ
ไม่ แต่ว่าแต่ร้องไห้แต่ถือของไว้แบบอยากร้องไห้ก็อยากร้องแต่ว่าอยากขายของก็อยากขาย
ไม่ฉันกำลังขายของแล้วพอดีว่าซีนนั้นมันมาพอดี ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วจะแบบฉันเออฉันจะร้องไห้ฉันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคือเดี๋ยวที่ฉันขอแบบแป๊บนึงนะไปเอาของมาก่อนเพราะจะร้องไห้แล้วไม่ใช่ทุกคนก็คือขายของอยู่แล้วมันแบบมันอยู่ดีมันก็มาพูดเรื่องตัวเองไงวันนั้นก็เลยแบบ
อ่า
เออ
เออ น้องฟอร์ดแกงแพรรี่มาก
ก็ อืม
หนูเห็นด้วยน่ารักดีค่ะเอาอีกเนี่ยทำไมคนชอบให้ทำอะไร
อะไรใช่ไหมเราดูยังมีน้ำตาเลยพี่เขาบอกเห็นไหม
<laughs> ฟอร์ดก็ดู
ก็มีแต่นางคนเดียวแหละค่ะที่แบบหน้ายิ้มละลื่นไม่ได้รู้สึกอะไร
เปล่าไม่ใช่แบบนั้นแต่ฟอร์ดมาดูทีหลังไงฟอร์ดก็เลยเห็น
ทำไม
<laughs> ก็คือแป้งส่งไปให้ดูอ่ะ
เออเออดูทีหลัง
บอกว่าแพรรี่ร้องไห้เออฟอร์ดก็เลยดูฟอร์ดก็เลยแบบวันนั้นว่าจะแบบ
อืม
เออทำตามแล้ว
แล้วทำไมไม่เข้ามาดูในไลน์วันนั้นนะรู้ว่าเขาร้องไห้
<laughs> พี่แป้งส่งไปทีหลัง
อืม
หัวเราะตามเลย
ทุกคนอย่าไปนี่มันนาง
อย่าทำให้แพรรี่ร้องไห้อีกนะ เดี๋ยวนี้เขาไม่ร้องแล้วเขาแข็งแรงแต่วันนั้นมันแบบมันจำเป็นจริงๆมันแบบอดไม่ไหวแล้ว
อืม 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 ให้เขาซื้อของด้วย
ยายก็ร้องไห้ด้วยทั้งคืนเลย
ได้ปะ
สงสาร
คนอื่นเขาสงสารฉันหมดมีแต่เธอ
น่ารักจังหัวเราะเก่งอะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะมาแบบเครียดไม่ได้ใช่ไหมชีวิตเราอะอย่าไปเครียดเยอะ
อืม
เราต้องแบบมีสีสันให้กับชีวิตเยอะๆจริงๆเราถึงจะไม่เครียดอันนี้พูดจริงๆเข้าใจไหม เข้าใจไหมมีใครเห็นใจฉันเลย พอถึงเวลา
ฉันไม่ได้บอกว่าไม่มีใครเห็นใจฉันเลยฉันบอกว่าไม่มีใคร save ความรู้สึกฉันเลย
อะไร ฟอร์ดก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ฟอร์ดก็พูดในแบบของฟอร์ดเด
อืม
เออ ใดๆคือหน้าน้องฟอร์ดเรียวมากก็รู้ไหมครับว่าเขาใส่
ไปไปออกไปฉันจะขายของ
ยิ้มหวานทั้งคู่เลยป้านอนไม่หลับเลยดูแล้วสงสารใช่น่ารัก
อืม
<laughs>
งั้นแล้วก็ผีสิ
แล้วเมื่อไหร่พี่จะไปนั่นน่ะ
ไปไหน
ถอดหัว
<laughs> ไม่ใช่กระสือฟอร์ดถอดหัวกับผีสิ
อะไรนะยิ้มหวานทั้งคู่
อืม
อืม หิวเลยฟอร์ดก็ไม่ save ความรู้สึกพี่แพรรี่เลยอ่ะ เรายังร้องตามเลยโอ้ยฟอร์ดแกล้งเล่น
ทำไมนั้นพิธีกรก็ถามว่าคบทำไมถึงเปิดใจคบพี่แพรรี่
เออวันนั้นอ่ะฟอร์ดเออ
แล้วก็เลยตอบเขาไปว่า
เพราะว่าโอ้ยก็เป็นดารา
<laughs>
ตอนที่แกถามอ่ะฟอร์ดมองเห็นแต่ไฟอ่ะ
อืม
แกถามว่าอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยมันเอออ่ะก็ฟอร์ดแบบงงเลย
อืม
รอบหน้าระวังอะไรนะ ระวังคนมาปลอมเฟซนะน้องฟอร์ดจะบอกว่าคนปลอมเฟซฟอร์ดแล้วแบบไปว่าพ่อแม่จนแบบพ่อแม่แคปมาให้ดูบอกว่าเออแล้วแต่จะคิดนะ สั่งกาแฟคุมหิวมีไหมครับลูกกาแฟคุมหิวอ่ะมันมีครับแต่ว่ามันไม่มีคนส่งอ่ะเพราะว่าฟอร์ดไม่ได้อยู่บุรีรัมย์อะครับมันต้องกลับไปก่อนตอนนี้เรามากินน้ำพริกดีกว่า
เอ้ยน่ารัก
เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวฟอร์ดแบบจัดหนักให้เลย
นี่ครับบาง
ออเดอร์เข้าเยอะจัง
อ่ะก็ของใครล่ะรู้บ้าง
ออเดอร์เข้าเยอะจัง เห็นไหมมาไลฟ์แป๊บหนึ่งออเดอร์เข้าเลย
ชอบฟอร์ดก็ตรงนี้แหละตลกดีฉันนั่งไลฟ์อยู่เมื่อกี้ก็ได้ค่ะ เออ
วันนี้ออเดอร์เป็นร้อยเลยนะ
หลายสิบออเดอร์ห่อเท่าไหร่คะเขาถาม
ห่อละห่อนี้อ่ะพิเศษไป50อ่ะกันเอง
<laughs>
อ่ะเราขายกันเองไป50ไปอ่ะกดตะกร้าเร็วมา อ่ะกดตะกร้าเร็วมา
แล้วกดตะกร้าจริงๆไม่ได้ราคานั้นนะ
<laughs>
<laughs> เขาจะด่าแม่เอานะ
ราคานี้เท่าไหร่นะครับ419 บาท 419 บาท
419 แต่ว่าลูกค้าใหม่ในตอตอจะได้ส่วนลดหลายบาท
รูปใครอ่ะ
<laughs> พระท่านมรณภาพไปแล้ว
ทุกคนเห็นเอาเหรอ
<laughs>
ทุกคนเห็นรูปข้างบนนั้นไหม
ท่านมรณภาพไปแล้วใครจะไปยุ่งกับท่านเลุ้ย
หน้าค นๆนะ เอ้ยออเดอร์เข้า เอ้ยออเดอร์เข้าเยอะเลย
อยากได้ราคา50อันนี้ก็50บอกเขากดตะกร้าได้เลย
อันนี้ก็50ครับ50บวก 50กรัม
<laughs>
โอ้
โอ้ยความสั่งซื้อใหม่มาเต็มเลยอะ
เฮ้อ
เฮ้ยเลิศอะขายดูจะเต็มแล้วจะเต็มแล้วอีกนิดนึง
เออว่ะ
เดี๋ยวได้
เฮ้อ
จะได้เงิน
ออเดอร์เข้าเยอะจัง
เขาน่ารักนะวันนี้เขาช่วยแฟนเขาขายของตอนบ่ายตั้งเยอะ
จะบอกว่าไม่เผ็ดเลยครับทุเรียนทอดเราไม่ได้ใส่พริก
<laughs> เขาถามถึงน้ำพริกหรือเปล่า
เอาเหรอ เราไม่ได้ใส่พริกนะทุเรียนอ่ะเราแบบ อะไร GT 911คือ อะไรอ่ะ เอาอะไรเหมือนคืออะไรอ่ะ <laughs> เนี่ยเห็นไหมคนดูเยอะเลย มันก็เลยแบบต้องเข้าใจอ่ะเนาะดารา
อืม
<laughs>
โอ้ย
ทุเรียนเผ็ดเหรอทุเรียนไม่เผ็ดครับทุเรียนไม่ได้ใส่พริกนะ
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยก็ไม่เผ็ดมาก
คนขายเผ็ดไหม